ไกลก็ไม่นาน จะรีบไปหาไม่ว่าเมื่อไรไกลไกลไม่สำคัญ คอยนึกถึงฉัน
ขอบใจมากเพื่อน เพื่อน
ตลอดไป
คือคนที่อยู่เคียงข้างในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ไทยสมุทรประกันชีวิต เพื่อนคู่ชีวิตตลอดไป
กลับเข้าสู่รายการประกันวันนี้อีกครั้งนะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยในวันนี้ผมก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยของบริษัทกรุงเทพประกันภัยมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งล่าสุดได้เปิดเผยถึงทิศทางในการทำธุรกิจในปี สองห้าห้าสี่ นี้นะครับ ว่าจะมีแนวทางการทำธุรกิจไปในทิศทางไหน และวางเป้าหมายไว้อย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ครั้งหนึ่งที่มีโอกาสมาร่วมแถลงข่าวนะความเคลื่อนไหวบริษัทนะครับ ปีนี้ก็เป็นอะไรที่มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นมาหลายแบบนะครับแล้วในวงการประกันภัยนี้เนี่ยก็ได้ผลกระทบมาพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อพฤษภาทมิฬนะที่ผ่านมาครับและล่าสุดก็เป็นเรื่องของนะฮะ น้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับ เอ่อ ถ้าถามผมว่านะฮะ ปีนี้เนี่ยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้แล้วนี้เนี่ยนะฮะภาคประกันภัยมีผลกระทบอะไรบ้างนะ ผมก็อยากเรียนว่านะฮะ จริงๆก็เป็นไซเคิลของของการประกันภัยซึ่ง บางครั้งนะฮะมันก็เป็นปีดี บางครั้งก็จะมีสิ่งท้าทายเข้ามาเนี่ยดูว่าประกันภัยนี้เนี่ยยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรอบที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เอ่อจริงๆถ้าถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะสองเหตุการณ์ใหญ่ๆนี้เนี่ยนะฮะ วงการประกันภัยน่าจะมีผลกระทบในเชิงลบเพราะว่าแต่ละครั้งนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ในภาพจริงก็คือว่านะฮะเท่าที่สอบนะฮะเอ่อถามจากนะพรรคพวกในตลาดทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะ ก็พอสรุปได้ว่านะถึงแม้จะมีสองเหตุการณ์ครั้งใหญ่ต่างๆนี่นะแต่ผลกระทบด้านการดำเนินการและประกันภัยนี้เนี่ยก็กระทบไม่ค่อยเยอะ นะฮะเหตุการณ์เมื่อเมื่อเดือนพฤษภาก็เรียนไปแล้วเนี่ยนะฮะว่าการกระทบนี้เนี่ยน้อยมากนะครับเพราะว่ามีกระบวนการในการจัดประกันภัยต่อเนี่ยมารองรับนะครับ และล่าสุดเรื่องน้ำท่วมก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะซึ่งก็ชี้ค่อนข้างชัดเหมือนกันว่านะฮะกระบวนการรับประกันภัยต่อนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลนะครับ จนทำให้นะฮะปีนี้เนี่ยนะฮะคาดว่า ประกันภัยน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่จบลงได้อย่างพอใช้ได้นะไม่ถึงกับขี้เหร่นะนะครับ
ปีนี้เราคิดว่าเราน่าจะได้เบี้ยประมาณนะฮะหนึ่งหมื่นกับหกร้อยล้าน นะฮะและก็จะเป็นปีที่เราโตมากเป็นประวัติการณ์นะฮะคือประมาณโตถึงเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ปัจจัยอะไรที่ทำให้โตมากขนาดนี้คะ
เอ่อหลักใหญ่ๆนะฮะหนึ่งอันดับแรกเราโตตามตลาด
ค่ะ
ตลาดรถยนต์โตนี่เนี่ยเราก็จะโตตามตลาดเพราะว่าตลาดรถยนต์เราโตถึงประมาณคาดว่านะฮะ โตได้ถึงประมาณเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตัวที่เป็นเอ่อ export ของ Marine Cargo นี้เนี่ยนะฮะเราก็โตประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปีนี้เป็นปีที่ export เป็นตัวชูเศรษฐกิจไทยเรานะครับ เอ่ออีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็ โตค่อนข้างนะฮะใช้ได้ นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ พี เอ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเราโตประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วธุรกิจการบินก็เป็นตัวที่เราโตเยอะก็โตตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ ตะกี้เรียนไปแล้วนะอยู่นะที่มีคุณววิทย์ได้ชี้แจงไปแล้วเหตุผลนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ภาพก็คือจะทำให้โตมาแล้วยี่สิบสองนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ
ช่วยช่วยชี้แจงคร่าวๆนิดนึงได้ไหมคะเหตุผลที่
คร่าวๆว่า
อ่า เหตุที่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะตะกี้เพิ่งบอกไปเราโตตามตลาดอย่างรถยนต์ตลาดขายดีใช่ไหมฮะแล้วก็เอ่อเอ่อ
ค่ะ
ที่เราโตส่วนใหญ่นี่ส่วนหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจนำอีกส่วนหนึ่งผมเชื่อว่า เอ่อ สิ่งที่บริษัทเราดูแลอย่างสม่ำเสมอนี้เนี่ยและถือเป็นหัวใจสำคัญคือว่าการบริการหลังขาย โดยเฉพาะเมื่อลูกค้าเกิดความเสียหายนะฮะซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเอ่อค่อนข้างที่จะมี ตัววัด นะฮะยกตัวอย่างเช่นเราจะมีการ ทำพวก ประเมินผลหรือว่านะทำการสำรวจทัศนคติของผู้ใช้บริการเรา โดยเฉพาะหลังขายเวลาเกิดเสียหายต่างๆนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ก็แนวโน้มก็ใช้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้น หลักตัวหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่านอกจากเศรษฐกิจจะเริ่มเอื้อแล้วนี้เนี่ยนะฮะ การบริการหลังขายเฉพาะเรื่องเคลมเราก็น่าจะใช้ได้เป็นที่ยอมรับ อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่เราทำ branding มาต่อเนื่อง นะฮะเราทำ ภาพลักษณ์ที่เราสื่อออกไปแล้วนี้เนี่ยนะฮะประกอบกับ บริการหลังขายซึ่งเป็นของที่สามารถพูดกันปากต่อปาก นะก็จะทำให้ลูกค้านี้เนี่ยนะฮะ สนใจแล้วก็มาซื้อ Product เรา ถึงแม้ยังมีคนพูดเล่นๆว่าที่กรุงเทพนี้เนี่ยของแพง นะแล้วคุณคุณสังเกตนะฮะของแพงนี้เนี่ยตั้งแต่ปีห้า ห้าสองมาในห้าสองเราก็โต สิบจุดเจ็ด นะอย่างห้าสามนี้เนี่ยเราก็โตขึ้นมาถึงประมาณที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
นะฮะ ครับอันนี้คงเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ
ค่ะแล้วลงในทีวี
อันดับแรกนี้เนี่ยนะฮะเราคิดว่าเราจะ เราคงพยากรณ์ว่าตลาดนี้เนี่ยคงจะโตต่อเนื่อง สังเกตจาก จี ดี พี นี้เนี่ยปีหน้าก็น่าจะโตได้ประมาณถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้ถึงโตมาสัก เจ็ดถึงเจ็ดครึ่ง นะฮะซึ่งตัวใหญ่มันโตแล้วนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่อยู่ภายใต้ จี ดี พี เนี่ยเรื่องการค้าขายนะฮะการลงทุนต่างๆเนี่ยน่าจะพลอยได้อานิสงส์ด้วยนะฮะ ถ้าเราดูอุตสาหกรรมรถยนต์ปีนี้เนี่ยซึ่งขายดีนะฮะปีหน้าก็น่าจะทำให้ขายต่อเนื่องได้อีกนะเพราะว่ารถโมเดลรุ่นใหม่ๆนี้เนี่ยมาก็โดนใจผู้ใช้เยอะรถสเปคสวยนะฮะ save น้ำมันก็ตอบโจทย์หลายๆเรื่องนะฮะ เอ่อ ถ้าพูดถึงภาคที่เป็นหัวใจสำคัญของเราอาจอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของภาคเกษตร นะฮะภาคเกษตรนี้เนี่ยอุตสาหกรรมหลักก็จะเป็นเรื่องของพวกข้าว มันสำปะหลังนะฮะแล้วก็ยางพวกแบบนี้เนี่ยนะฮะราคาณปัจจุบันนี้เนี่ยแนวโน้มราคาก็ยังดีอยู่ก็เข้าใจว่าปีหน้านี้เนี่ยนะฮะ เอ่อก็ยังน่าจะดีต่อเนื่องเพราะว่า supply มีจำกัด เนื่องจากปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมันมีเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมอุตสาหกรรมพวกภัยเอ่อ อุตสาหกรรมนี้เนี่ยโดนภัยธรรมชาตินี้เนี่ยนะฮะเอ่อกระทบเยอะ อุปทาน นะฮะความ supply ต่างๆนี้เนี่ยนะฮะ ภาคเกษตรนี้ก็น่าจะหด นะเพราะฉะนั้นข้าวก็ดียางก็ดีที่เราผลิตได้เป็นอันดับต้นๆของโลกนี้เนี่ยน่าจะทำให้มีราคาด้วยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของโครงการใหญ่ๆนี้เนี่ยนะฮะอย่างเมกะโปรเจกต์ซึ่งจะมี พวกที่เป็น รถไฟฟ้าสายต่างๆนะฮะที่ทยอยออกมานี่เนี่ยนะฮะณนาทีนี้เนี่ยก็มีหลายสายหลายสีซึ่งมีกระบวนการประมูลจบไปแล้ว นะฮะซึ่งจบไปแล้วก็อยู่ในช่วงกำลังจะก่อสร้างนะเมื่อมีการก่อสร้างปั๊บนี้เนี่ยนะฮะสินเชื่อแบงก์ก็เริ่มปล่อยละ นะเพราะฉะนั้น money supply ต่างๆที่เข้ามาในในตลาดเนี่ยเข้าใจว่าปีหน้าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวนะฮะเน้นให้นะฮะ ประกันภัยนี่เนี่ยโตตาม จะมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะอยู่ สองสาม เรื่องเรื่องแรกคือว่าภาคการเมืองเรายังไม่ค่อยนิ่ง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อที่ที่แล้วมานี้เนี่ยก็จะมี พวกเสื้อแดงนี้เนี่ยเริ่มที่จะมารวมตัวกันใหม่แล้วเขาก็ได้แสดงเจตนารมณ์ว่าเขาจะรวมตัวกันเป็นรายเดือนนะอันนี้เป็นภาพที่คิดว่าอาจจะมีผลกระทบ นะฮะ ในในทางติดลบ อีกด้านหนึ่งคือว่าเนื่องจาก ภัยธรรมชาติปีนี้เนี่ยเราเกิดค่อนข้างแรงโดยเฉพาะน้ำท่วมนะฮะก็ทำให้ อดวิตกไม่ได้ว่านะฮะปีหน้าภัยธรรมชาตินี้อาจจะมาใหม่หรือเปล่านะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้ามาแล้วนี้เนี่ยวงการประกันภัยถ้าคนไหนเตรียมรับมือไม่ทันไม่พร้อมที่จะดูแลเรื่องภัยธรรมชาติก็น่ากลัวสำหรับบริษัทเขานะครับ
ในส่วนของเรื่องค่าเงินบาทอะค่ะมีผลกระทบกับเราแค่ไหนเพราะว่าตอนแรกบอกว่าอาจจะโตถึงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าปรับหดเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ ค่าเงินบาทนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นปัญหาเทคนิคนะครับอันดับแรกนี้เนี่ยตัวที่กระทบตรงก็จะเป็นเรื่องของ export นะ export ซึ่ง ราคาของเราแล้วนี้เนี่ยหลังจากค่าเงินแข็งตัวเนี่ยมันจะแพงขึ้นมาก็จะแข่งขันกับคู่แข่งเราอย่างเวียดนามอินเดียต่างๆเมืองจีนต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้นะฮะ แต่ว่าทางกรุงเทพประกันภัยนี้เนี่ยอีกด้านหนึ่งที่กระทบก็จะเป็นเรื่องด้านเทคนิค เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกนี้เนี่ยซึ่งเราได้ account ใหญ่อย่างการบินไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเขาค้าขายเป็นเงินเหรียญ
ค่ะ
นะฮะ ตอนเอ่อเอ่อผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือว่านะขณะนี้เนี่ย เงินบาทต่อเงินเหรียญนี้เนี่ยมันตกมาถึงนะฮะมีบางช่วงประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะฮะเพราะนั้นนี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะส่งผลให้เอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อปีหน้านี้เนี่ยนะฮะ เบี้ยที่สมมุติถ้าเราจะได้ account การบินไทยกลับมานะฮะต่อเนื่องนะฮะ เอ่ออาจจะทำให้ exchange rate เมื่อเราทอนออกมาเป็นเงินบาทแล้วนี้เนี่ยนะฮะมีสัดส่วนลดลงไปก็แล้วแต่ถ้าเขาแลกในในอัตราที่ยี่สิบแปดก็ลดลงไปประมาณนะขณะนี้ฟิกไปมาสามสิบ ก็จะสองบาทก็แล้วแต่เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นผลกระทบ ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับเราในปีหน้าได้นะครับ
ถือเป็นปัจจัยลบที่ใหญ่มากหรือเปล่าคะ
เอ่อก็ไม่ถึงกับใหญ่ถึงถึงขั้นขั้นที่เรียกว่าบริษัทจะเสียหายเป็นเรื่องปกติ นะฮะ แต่ประเด็นที่ทำให้ เป้าบริษัทปีหน้านี้เนี่ยโตลดลงไปนี่เนี่ยเหลือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยเป็นด้านเทคนิค แบบที่บอกเพราะว่าฐานปีนี้เนี่ยนะฮะ account การบินไทยนะเข้ามาเยอะ เลยเป็นตัวเหตุทำให้นะฮะ เบี้ยในปีนี้เนี่ยฐานสูงมากนะฮะ ถ้าเราต้องการโตจากฐานที่สูงนี้เนี่ยนะฮะอย่างมีคุณภาพนะฮะเราเราเอ่อเอ่ออาจจะต้องคิดเผื่อว่านะฮะไอ้ข้าวการบินไทยอาจจะไม่มีเบี้ยเข้ามาในลักษณะนี้อีกในปีหน้านะฮะแต่ถ้าตัดเรื่องการบินไทยไปแล้วนี่หรือว่าธุรกิจการบินไปแล้วนี้เนี่ยภาคอื่นธุรกิจอื่นอย่างยกตัวอย่างพวก รถยนต์ นะฮะเราก็โตตามตลาดเพราะรถยนต์นี่เราโตถึงเราตั้งเป้าโตมาสัก สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกเอ่อเอ่อ marine เราก็โตไว้นะฮะประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ export จะแย่ลงนะฮะเราก็ตั้งเป็น double digit นะครับ พี เอ Health ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งเราก็ค่อนข้างคิดว่าเอ่อเอ่อน่าจะโตได้นะฮะถ้าจำไม่ผิดเราโตได้ประมาณสักนะเกือบ เอ่อ นะฮะ พี เอ Health นี่เราโตถึง ในภาพรวมนะฮะปีหน้าประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ รวมรวมทั้งไฟนี้เนี่ยนะฮะ มีความเรามีความเชื่อว่าสินเชื่อธนาคารปีนี้นะฮะซึ่งถือว่าปล่อยเยอะแล้ว ปีหน้าน่าจะปล่อยมากกว่าอีก นะเพราะนั้นนี้เนี่ยเราเป็นพันธมิตรกับทางธนาคารกรุงเทพเพราะนั้นเขาปล่อยสินเชื่อทางที่อยู่อาศัยเยอะ เราก็ได้อานิสงส์ตามไปด้วยนะเพราะนั้นเนี่ย เวลาตั้งยอดเพิ่มของเบี้ยอัคคีภัยเนี่ยเราตั้งโตถึงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นกลับมา จากกลับมาตอบคำถามที่ว่า นะ เอเวชั่นเป็นตัวหลักไหมนะก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่คิดว่าสินค้าตัวอื่นนี้เนี่ยเรายังมีอัตราในการโตนี้เนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานนะฮะ
ครับท่านผู้ชมนั่นก็คือแนวทางการทำธุรกิจในปี สองห้าห้าสี่ ของบริษัทกรุงเทพประกันภัย ซึ่งว่ากันว่าเป็นหนึ่งในห้าเสือแถวหน้าของธุรกิจประกันภัยเลยนะครับ ในทิศทางในปีหน้าเรียกว่าทางกรุงเทพประกันภัยพร้อมที่จะต่อกรกับอีกสี่เสือแถวหน้าที่อยู่ใน อุตสาหกรรมนี้นะครับสำหรับเบรกหน้าผมยังมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต ซึ่งเพิ่งล่าสุดเพิ่งจัดกิจกรรมดีๆมอบความสุขส่งท้ายปีให้กับสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น และจะมีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามชมกันในเบรกหน้าครับ
กินของมันคอเลสเตอรอลสูง เค็ม โรคไตจะถามหา ลูกดกไม่ดีต่อสุขภาพการเงินนะครับ
ชีวิตจริงคงไม่มีใครใส่ใจสุขภาพคุณแบบนี้ ที่กรุงไทยแอคซ่าเรามอบบริการคาราวานตรวจสุขภาพ และวางแผนทางการเงิน ฟรี ทุกทิศทั่วไทย มั่นใจทั่วหน้า กรุงไทยแอคซ่านิยามใหม่ของการประกันชีวิต
ธรรมชาติก็เหมือนห้องสมุดกลางแจ้งขนาดใหญ่ ให้พวกเราค้นคว้าและศึกษาอย่างมากมาย ถึงแม้ผู้นั้นจะเข้าหาธรรมชาติอย่างมุ่งร้ายก็ตาม พวกเราทุกคนต้องช่วยกันรักษาห้องสมุดนี้ไว้ให้นานที่สุด
ร่วมกันรักษาธรรมชาติไว้ ให้ลูกหลานไทย ได้รู้ได้ศึกษา
ทุกคนมีห่วงกันทั้งนั้นแหละครับ อย่างน้องคนนี้ห่วงของน้องเขาคือสุขภาพ ห่วงของพี่คนนี้คือชีวิตหลังเกษียณ แก่ตัวไปกลัวไม่มีเงินใช้ ห่วงของน้องเขาคือครอบครัว ไปไหนมาไหนกลัวอุบัติเหตุ ห่วงของพี่เขาคือการศึกษาของลูกๆ ใช่ไหมครับพี่ พี่จะรีบไปไหน
นี่คุณปลดห่วงผมได้เหรอเนี่ย คุณเป็นใครอ่ะ
ขอเปลี่ยนชุดทำงานก่อน ผมมาจากอาคเนย์ปลดห่วงเป็นงานง่ายๆของผม
ชีวิตคนเรามีห่วงเยอะ ปลดห่วงง่ายๆ ทำประกันกับอาคเนย์อาคเนย์มองชีวิตคุณให้ง่าย ผม